วิธีการลงเพลงของ Casio ดับเบิลยู เค แปดพัน นะครับ เครื่องนี้นะครับ ตอนนี้ก็เข้าระบบ Plug-in เรียบร้อยนะฮะ ก็คือ ต้องมีสาย Host ยู เอส บี เชื่อมมากับระบบโปรแกรมนะครับของ Music Data Management Software ของ Casio นะครับ ตอนนี้ก็ นี่เป็นเพลงนะฮะ ก็ลองเอาคุณลำไยลงไปนะฮะ อ่าเนี่ยครับเข้าไปแล้วเพลงคุณลำไยนะครับ จากนั้นก็กด Data ที่หนึ่งต่อแล้วก็ไปเลือกเพลงนะครับ มอเตอร์ไซค์ห้างนะครับ ก็กดลูกศรสีแดงนะครับ อ่าเดี๋ยวก็เข้าไปนะฮะนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะมาเล่น เอส เอ็ม เอฟ File Player นี้นะครับ เดี๋ยวให้เสร็จก่อนนะครับผมมันก็จะมีเพลงให้เลือกเล่นได้นะฮะผม ตอนนี้ก็กำลังเข้าไปแล้วนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาจังหวะลงเครื่องอีกนะครับ อีกทีหนึ่ง ก็ ต้องเป็น Windows ที่เก่านะครับ ตั้งแต่ เอ็กซ์ พี ลงไปนะครับ หรือ Windows เจ็ด นะฮะ ถึงจะใช้กับ Data Manager ตัวนี้ได้นะครับผม คือเข้ามาแล้ว เราก็จะ Auto Run มันก็จะขึ้นเป็น ดับเบิลยู เค แปดพัน อย่างนี้เลยนะครับ ซึ่งบอกเลยครับว่ารุ่นนี้ เหนื่อยครับ เสร็จแล้วก็มาคลิกต่อนะฮะ ตอนนี้มันขึ้น No Data นี่ครับ ลงได้เป็นร้อยเพลงนะครับ แล้วก็จะบอกไซส์ด้วยนะฮะ ไซส์กี่เพลงกี่เพลง ต่อมาก็อาจจะเป็น แล้วแต่เราจะชอบนะฮะ อันนี้เพลงก็อยู่ในไฟล์พวกนี้ เอาเพลงสละรักแล้วกันนะครับของ พี่เป้าสายันสัญญานะครับ นี่ครับกำลังเข้าไปแล้วนะฮะ ลงได้เยอะครับตัวนี้นะฮะ ลงได้เยอะ ครับนี่ก็คือการเอาเพลงลงของ ดับเบิลยู เค แปดพัน นะครับ ได้เยอะเลยครับผมเพลงนะฮะ นี่ครับเพลงทั้งหมดนะฮะ แต่ว่าผมจะเอาลงไปสัก สี่ห้า เพลงก่อนนะครับ เอาเพลงที่ชอบแล้วกันเนาะ เอาเอา ไก่จ๋าแล้วกันนะครับ เราก็ไปคลิกนี่นะครับ เพลงที่สามนะครับ แล้วก็ลูกศรสีแดงนะฮะปั๊บ ไก่จ๋าก็กำลังจะลงนะครับ ส่วนโปรแกรมตัวนี้ก็ต้องโหลดจาก Music Data Management Software นะครับของค่าย Casio นะครับ เพื่อจะได้ใช้กับ ดับเบิลยู เค สามพันสาม กับ ดับเบิลยู เค แปดพัน นะครับนี่ครับพอเข้ามาแล้วมันก็จะขึ้น Data Access นะครับ เพลงก็จะค่อยๆไหลลงนะครับ แล้วเราก็เดี๋ยวค่อยมาลองกันนะครับ ถ้าการ์ดก็ต้องเป็นการ์ดหนึ่งกิกเท่านั้นนะครับ ตอนนี้การ์ดตัวนี้ได้มาก็ยังใช้งานไม่ได้นะครับ ถ้าลงทางการ์ดได้จะง่ายครับ และปัจจุบันนี้การ์ดหนึ่งกิกหายากนะฮะ หายากมากผมก็ต้องกำลังแปลงการ์ดอยู่หมดไปสองสามอันนะฮะเพื่อจะได้เอาจังหวะลงง่ายนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวจบคลิปนี้ไว้ก่อนนะฮะ สำหรับวิธีการเอา มิดี้ลง Casio ดับเบิลยู เค แปดพัน ครับจากบ้านดนตรีคีย์บอร์ดคนรักดนตรีครับ สวัสดีครับ